สวัสดีครับพบกับหมากรุกไทยรุกรับโรมรันใน อี พี ที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ทิมเบี้ยสูงริมเอาฤกษ์เอาชัย กินตัดทำลายหน้าเบี้ยกันก่อนจ้า โดนเบี้ยสูงแต่ขุนอยู่สงบสุขดีจ้า ระเบิดเบี้ยหาทางขึ้นนะจ๊ะ ถามต่อม้าเอาเบี้ยสูง ใช้เบี้ยสูงให้เป็นประโยชน์ เม็ดเข้าแลกเรือเล็งโคนซ้ายมือ ขาวควรแก้ไขเม็ดก่อนโยนม้าทำให้เสียเปรียบมากขึ้น มารับชมเกมกระดานที่สองกันต่อครับ เบี้ยค้ำสูงก่อนนะจ๊ะ กินตัดทำลายหน้าเบี้ยก่อนโดนทิ่มเบี้ยสูง โคนไล่มายึดพื้นที่ขึ้นไป ได้เบี้ยสูงเพิ่มอีกตัวแลกกับเบี้ยต้องซ้อนกัน ขัดเบี้ยริมได้แท่นมาจ้า ผูกพันกันเอาไว้ เบี้ยฟรีหวานหวาน แลกจัดหนักกันหน่อยจ้า เรียบร้อยเสร็จโจรครับผม เสริมกำลังเตรียมดันเบี้ยคู่ ได้เวลากำเนิดกุมารจ้า เรือกดหน้าขุนหน่อยนะจ๊ะ แลกโคนเอาเบี้ยหงาย ขอบคุณที่รับชม ถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ